ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราทำเมนูอะไรมาดูกันทำกับข้าวอีกแล้วค่ะวันนี้เข้าครัวคิดว่าจะทำน้ำพริกปลาทู ไม่ใช่น้ำพริกกะปิปลาทูทอดแล้วก็ไข่เจียวจะพาไปดูกันมาดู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  มาดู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 เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่จ้า น้ำพริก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  ปึ๊กปึ๊กเอาทำเองก็ได้นะ นี่ค่ะทำน้ำพริกกะปิปลาทูกระเทียมแล้วพริกแล้ว ไม่รู้ว่ากระเทียมน้อยไปหรือเปล่า
ทำอะไร
น้องเจมานี่น้องเจเราถ่ายคลิปอยู่นะน้องเจแกตำน้ำพริกหรือเปล่า
มีพี่พี่ใส่รองเท้ามินด้วยนะ
นี่เราอัดคลิปอยู่นะเต็งเบฟ
ไอของพลอย
อุ้ย
น้องยามฝากมา
อุ้ยมีคนเอาของมาให้ขอบคุณค่ะ
พี่ติ๊กฝากมา เจมพี่ติ๊ก
อยู่ในคลิปนี้ไปด้วยเลยนะคะตำน้ำพริกปลาทูจบเลย
อามินขอบคุณค่ะ
โอ้ ย ขอบคุณนะคะอุ้ยผู้ชาย
ขอบคุณ
ครับ
ผู้ชายตาม
ผู้ชายตำน้ำพริกให้กิน
พี่หอมพี่อ้อม
ทำไมไม่มาให้คืออะไรอยากแกะ
คืออะไรอยากแกะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อะไรอ่ะค่ะถุงน่ารัก
แต่แกะโอ้ยผมอ่ะ
เออถุงน่ารักจริง อุ้ยขอบคุณค่ะ
เอ
มือค่ะ
อ
มือตำเออ
มือตำมือตำ
เออตำแจ่วตำแจ่ว
ของแซ่บ
เออมือตำ
ตรงนี้
มินได้กินกี่โมงแครอท
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ให้บอกให้ไหม
รอแป๊บ
น้องมิ้นหั่นแครอท
พี่ไปนี่หน่อย
มันต้องหั่นยาวๆ
พี่อ้อมกำลังทำไข่เจียว
ทำอะไร
กำลังจะปรุงไข่เจียวแต่ว่า
ไป กาน้ำให้หน่อยเร็วๆ
ตอนนี้เรายังไม่มีน้ำมันเพราะเราลืม
กาอยู่ในห้องกาอยู่ในห้อง ใส่น้ำใส่น้ำพอ
อย่างเดียว
เออ ไปซะเจ๊แก่
ดีค่ะ
ลูกค้ารอแป๊บนึงนะคะ
เมนูอะไรคะเชฟ
ไม่รู้เลยค่ะทำตามที่เขาสั่ง
ใส่กะปิไปแล้วจ้า แล้วก็ ใส่มะนาว น้ำมะนาว เขาใส่แค่นี้เนาะน้ำพริกกะปินะ น้ำตาลมะนาว กะปิพริก กระเทียม แล้วก็
ผงนัวยัง
น้ำต้มสุกนิดนึง
<laughs> ผงนัวยัง
เอ้ยลืมผงนัวได้ยังไง ก็ว่า
เดี๋ยวก็มี
แล้วมันจะอร่อยได้ยังไงเนี่ยเราขาดผงนัวเราลืมผงนัว เดี๋ยวออมจัดมาผงนัวเทได้ตามใจชอบ
หมดปุกเลย
โอ้
หมดปุกเลยปะล่ะ
หมดเหรอ
นัวต้องมะนาวอีกนะนี่เพราะกะปิเยอะใส่มา เดี๋ยวออมจะตักผงนัวให้เราแล้วค่ะ เชิบ พอก่อนมั้ง
ไปล้างผักล้าง
พอละ แค่นั้นแหละ
ห้องนู้นต้มน้ำร้อนเหรอ
ใช่พี่แต่บอกว่าน้ำเดือดแล้ว เอาไหม
นิดนึงเอามาเดี๋ยวเอาน้ำต้มสุกมาใส่นี่
แต่หนูขอน้ำต้มสุกหน่อย
ถ้าเป็นคนใต้แล้วตำน้ำพริกไม่อร่อยนี่หมายความว่าไง คนใต้ปลอม
อ๋อ
ยั่วว่ะ
ยังไม่เสร็จทั้งวันเลย
เออ น้ำลายไหลอ่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ได้ค่ะคุณลูกค้า
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้
โอ้
ความกระจาย ขอบคุณค่ะคุณลูกค้า
อันนี้อันนี้น้ำน้องพลอย
ปิดเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ
นี่เด้ออกมา
จะทอดไข่
แกะได้ปะแกะได้มาก่อนเออ
อืม
พอพอพออ้า
ต่อไปกำลังจะทอดไข่ค่ะ
ไหน
เขาบอกว่าถ้าเกิดทอดไข่ไม่ให้
มันไปแล้วไม่มี
ไม่อยากให้ให้ไข่มันเขา
ผมชอบกินไข่แบบเมื่อกี้มันอร่อย
ไข่ดิบเหรอ
ไม่ไม่แบบว่ากำลังไข่ข้น
เร่งไฟอีกนิดหนึ่งนิดนิดเดียว อ่ะเร่งก็รู้สึก เออ ไข่ ไข่เจียว
ก็ ไปนอนบนรถเหรอ อืมแปดชั่วโมงเหรอพรุ่งนี้ หลับอร่อย
เดี๋ยวจะตำส้มย่าจะตำส้มตำให้กินด้วยเย่เย่
โอเค
วันนี้ตอนนี้เลิกงานตีสองตอนนี้ตีสามสามสิบห้าได้กินตอน
ตีห้าสิบ
ตีสี่
ข้าวเช้า
ตี
ตีสี่ครึ่งได้นอนตอนไหนหกโมงครึ่งแล้วหรอกี่โมงเจ็ดโมง
ดีกว่า
พอดีไม่ได้นอนอาบน้ำเลย
น้ำอาบไม่ได้อีก
ไฟดับ น้ำไม่ไหล
อืม โซ่ชีวิตจริงค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
แล้วเราจะมีน้ำอาบกันไหม
ห้องหนูอาบไม่ได้ห้องยายแต่อาบยัง
ไม่รู้ว่าแม็กกำลังเทสระบบ แต่ว่าหนูเปิดน้ำล้างก็ยังได้อยู่นะ
หรอห้องพี่มันไอ้นี่
พอไหม
หอมแล้ว
มาร้อยมาร้อยยกเลย
น้ำอื่นก็โอเคอยู่ เก่งมากค่
ระวังมือนะร้อน
ก็ทอดไปเลยละกันอีกที
ะ
นี่ไงใส่น้ำ
นึง จบ
โอ้ไม่มีอะไรอยู่เมื่อกี้ทุกคน
อันนี้เมนูอะไรครับ ปิ้งไก่เหรอแบบนี้เหรอ มันจะไม่เหม็นแก๊สเหรอ อ่ะ
ปลาทูได้เลยค่ะ
เลย
อืม
อันนี้เป็นเมนูเผาไก่ครับ เมนูเผาไก่
อืมเอาแบบใหม่เนาะ
เตียงเบฟไปไหนอะเตียงเบฟอะ
ไปเอาปลาทู
เจ้าปลาทู อืมไก่จะสิ
แล้วข้างในมันจะสุกไหมแฮมแบบเนี้ย
บ่
อันนี้
อันนี้เราเผาข้างนอกโอ้
เป็นการทำให้ ให้หนังมันตึง
ใช่เหรอ
เห็นมันหอมซื้อ
เห็นมันหอมซื้อๆไปดิ
แล้วเราก็ทำอะไรต่อเราก็ไปนึ่งเหรอ
หกหัว
บ่
ทำอะไร
หกหัว
ครัวตัวมันน่ะ
อืม
ฮะคั่ว
หกหัวตับไก่หกหัวตับไก่ก่อน
เออ
หกหัวตับไก่
อย่างเซียน
ตอนนี้เรามีคู่แข่งนะคะน้องพลอยก็คือนี่ค่ะบุญแมนเนาะ
กล้องไอ้มันก็เป็นสีนี่วะ เดี๋ยวนะกล้องไอ้มันก็เป็นสีฟ้า
นี่บุญแมนก็จะทำลง ยูทูบ เหมือนกัน เฮ้ย
ตัดออกกัน
ไฟหรือเปล่า
ไฟสิ
เย้ย
บ่นะบ่แม่น บ่แม่นว่างั้นนะ
มันอะทำทำอะไรนะแฮม
ขั่ว
คั่ว
โทรศัพท์อยู่ไสโทรศัพท์อีกเครื่องนึงอยู่ไสเปิดแฟลชส่องมีไฟบ่เขามีไฟบ่เฮ้ย
มี
ไฟเออเอาไฟเฮมไฟเฮมจะใส่มา อยู่ในกระเป๋าบ่ไอ้เฮม
คิดไว้พูดเนาะ
ไฟอันนั้นไหมหลอดหลอดไฟใหญ่ๆนี่
อยู่นั่นละอยู่ในกระเป๋าละ
อืม
บอกกระเป๋าเอง
อืมอืม หิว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  หิว บ้านฉันบ้างไหมเธอ เฮ้ย วันหลังเราต้องไอ้นี่เราต้องเตรียมกับข้าวไว้ก่อนไปทำงาน แล้วพอกลับมาปุ๊บเราได้ทำแล้วก็กินเลยเราจะไม่ต้องถึงขั้นขั้นตอนการเตรียมมันจะทำให้เรากินข้าวได้ไวขึ้น เออ
นี่ไงชนะ
อืม
เด็กจัดแดกใช้ไปเลย
เลยไฟ
นี่
ได้ไฟแล้วได้ไฟแล้วนี่
เออ
จัดแจว
สว่างจ้า
จัดจัดแจวจัดแจว่
นี อืม
ให้ไปเงาเลยเดี๋ยวให้ไปสับเอา
แกก็ชำนาญเกิน อืมอืม
วันนี้พอครัวเขาก็เฮ็ด อ่า ขัวไก่ ใส่นกขุมนะครับ
เดี๋ยวไปดูเมนูอื่นกันค่ะทุกคน
ขัวไก่ใส่นกขุม
คุณแม่จะทอดปลาทูให้กิน
เดี๋ยวทอดปลาทูให้กินครับผม
เออ
นี่เราอยู่กับรายการ
แซ่บเสย
แล้วเนมอ่ะ
รายการแซ่บเสย
ต้องโทร
อู้ปลาทู
อืม
เข่งละกี่บาทเพื่อน
สาวบาท
สาบาท
ได้มะ ไม่ได้
ยำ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 
เดี๋ยวถอดปลาทู โอเค
เอากรอบๆได้ไหม
เอากรอบๆเลยเนาะเดี๋ยวต้องให้น้ำมันมันร้อนเลย
เอาใช่ใช่ นี
ถ้าจะกรอบต้องให้น้ำมันร้อน
่ เชฟแมน อยากกินปลาทูอยากกินหัวมันอยากกินกรอบกรอบแบบกรอบกรอบ แทะไปเลย
ไอเต็งเว็บ
ไปแช่ตู้เย็นนี่เหรอ
ฮะ
เสียตู้เย็นบ่ อ่าเปิดไปก่อนเปิดไป
ใช่
เอาอีหลีบ่อีหลีเอาให้ไปแช่สองปิดไว้
ก่อนเดี๋ยวให้น้ำมันร้อนก่อน
แล้วก็แช่
แช่ตู้เย็นธรรมดาแต่ว่ามันแข็งเอง
ให้มันมันกรอบไง
ฮะ
จริงไหมล่ะ
จริง
เออใช่ใช่
เนื้อมันตึงมันก็สิกรอบตัวน้อง
พี่ก็แช่มา
อืมถ้าถ้ามันแข็งถ้าปลาทูมันแข็งปั๊บมันจะพอลงกระทะ
เอาเหรอนี่ก็ก็แช่มา ตำบักฮุง เชฟออมเชฟออมเชฟออม ไปจ้า
อ้วนเสียมาถึงยัดตู้เย็นเลย
พี่กี่เม็ดนี่
ไม่รู้
ยำใส่เหรอไป
ไม่กินเผ็ดกินปกติกินพริกสองเม็ดค่ะ
เออแต่ว่าวันนี้ตำให้เพื่อนกินใส่แบบหยุมเลย
พริกแกงพร้อมเด้อ
เออ
ยังเสียบดากเลยล่ะบอกเลย
นี่แหละมันยังแซ่บ
มันจะได้แซ่บแต่น้ำแต่น้ำปลาร้านี่ใครตำก็อร่อยจริง
น้ำปลาร้าอะไรครับ
ไหทองคำค่ะ
อืมขายของ
ไม่ได้จะขายของแต่จริง ใครตำก็อร่อยนี่ไม่เคยตำแตงตำแตงอร่อยใส่น้ำปลาร้านี่ไปวันนั้นล่าสุดอร่อยเฉยอร่อยจริงแบบ
นัวมาก
ปกติกะแบบว่ากะไม่ค่อยถูกเวลาตำแตงอ่ะมันจะจืดมั่งแม่ไม่จืดก็อะไรมั่ง
อร่อยบอกต่อ
แต่ว่านี่ตำง่ายเลย
จะใส่ต้มใส่อ่อม
เอออะไรหยดอะไรหยดพี่อ้อม
น้ำปลาร้านี่แหละเอ้ยน้ำปลาร้าว่ะ
ก็แซ่บเสย
อันนี้มีขวดจิ๋วด้วยเหรอน้ำปลาร้าน่ะอ๋อนี่เป็นแบบว่าแพ็กเกจของชำร่วยอ๋อ
พกพาง่ายด้วยนะ
โบะ เนี่ย
หรือสิว่าเข้าป่าเข้าดงก็พกพาไปได้ครับ
เออ
นี่ใส่ถุงส่งจั่งซี้ไปเลย
นี่ไหน
นี่
เออ
ไปแล้ว
ไป
จ้ำกิน จ้ำกินกับข้าวก็แซ่บเด้ เอาไปกี้กับข้าวก็แซ่บ
อืม
ข้าวจี่เหรอ
ใช่
อืม
หรือสิเป็นเด็กน้อยเด็กหนุ่มก็กินได้
เออ พักชมโฆษณาสักครู่ค่ะ <laughs> ทายอินสินค้าก่อนนะคะนี่ค่ะ
ปลาร้าไหทองคำ
ไหทองคำใครตำก็อร่อยผู้นำเรื่องความนัวปลาร้าไหทองคำเออกึกกึกกึกแล้วหน้าสดเกิน
มีกระบวยปะ
ขวดจิ๋วน่ารักมากเลยมีมีมันมีขวดปกติด้วยนะ หอมว่ะ
หึ
เดี๋ยวพาไปดูยายอ้อมตำส้มตำจ้ะ อืมโคเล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  เชฟเชฟเชฟ
ไอ้แม่นมาซิมไอ้แม่น
ทำตอนนี้กินตอนไหนบอกแล้วของจริง
อะไรก็
ซิมตำบักหุ่งด้วยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ตำส้มตำต้องหน้าเต็มขนาดนี้เลยเหรอถามจริง
หน้าหน้าหน้าสดเนาะ
สวยธรรมชาติเนาะ
ร้านขายส้มตำมาที่ต้องแต่งตัวแบบว่าเยอะๆหน่อยอ่ะ
ใช่ไหม หน้า
เอ้ย
หน้าต้องแน่นกัน
แม่ครัว แม่ครัวตำบักหุ่ง โอ้สี
<laughs>
คุณอ่ะ
แดงครึ่งๆบ่
สีดูสีครับดูสีครับ
รับรองว่าแสบดากแน่นอนครับรสชาติ
แสบดากแน่นอนพริกแห้งพร้อมประเด็น บอกเลย
เค็มแน่ๆเลย
ของแท้ของแท้
คิ
น้ำปลาร้าที่ดีต้อง
ไหทองคำผู้นำเรื่องความนัวนี
แน่ นี่อินเสิร์ตขายของหน่อยหนึ่งอาคาได้ค่าคอมมิชชั่น
่ นะคะ เออค่าคอมค่าคอมค่าคอมเด้
ค่าคอมมิชชั่นเด้
หนึ่งบาทสองบาทก็เอาเด้
เนี่ยนะ น้ำปลาร้าไห
เขาส
เอ
ทองคำ
ปอนเซอร์ได้เด้อ
อ
นี่
ผู้นำเรื่องความนัวน้ำปลาร้าไหทองคำใครตำก็อร่อยแน่รสชาติถูกปาก
อืม เออ แมนใครตำก็อร่อย
อร่อยถูกใจเออ
อื ม
อยากเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะครับ
ของแท้ของจริงต้องมีรูปอาจารย์ประจักษ์แบกไห
เออ
นี่ซอยกันขายของดีขนาดไหม ว่าจานแดง
ทำตอนนี้กินตอนไหนหิวแล้วเด้
อืมตอนนี้ก็ณตอนนี้เวลากี่เวลา
ตีสี่หกนาที
ตีสี่
เลิกงานตั้งแต่ตีสอง
อืม
เตรียมกับข้าวถึงตีสามทำกับข้าวถึงตีสี่
อิ่มแล้วนะ
กินเสร็จตีห้า
หนาวไม่เต็ง
อืม
หนาวยังไม่กินข้าวเลย
อืมอะไรเคี้ยวเต็มปากเลยนะ
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
นี่ขนาดไม่ได้กินข้าวไอ้เคี้ยวเต็ม
อ่ะ ถึงเวลาชิมแล้วบุญแมนมาชิมเร็ว
ว้าว
ใช่
บอกคำเดียวว่า
ก็ได้แล้วไม่ต้องใส่ก็ได้
แซ่บเสย
ไม่ต้องใส่แล้ว
อย่างนะ ขอจิ้มเลยนะพี่อ้อม โอ้โห
เผ็ดเผ็ด
ไม่
ใช่
ไม่ใส่
กูก็มีความสุขที่สุด
เดี๋ยวเอาไม้นั่นมาใส่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่นั่นประเดี๋ยวนะโอ้เสียงแค่เสียงอันนี้กับดีแล้ว
งำ
กินหัวไปแล้วเหรอ
ใช่
กัดหัวเลย ใช่พ่อกับ
เหมือนเนียมเรากินจนแมวร้องไห้
เอาให้ข้าวเราใหญ่ข้าวกลางหัวหายไปแล้ว กินข้าวห้าไหวเหมือนเนี่ยมือ
อืมอย่างว่าน้ำพริก
สมพอแต่พี่แตนไม่ พี่แตนใช้มือมันเปลี่ยนไม่ได้
ยั่วมาก
โอ้เย็นเจี๊ยบ
ฮะ
ขอตักแครอทหน่อย
เก้าอี้ เก้าอี้เย็นจัง ขออนุญาตกินข้าวน้ำพริกปลาทูกับมือนะคะ
อ่า
จานแดงมา
แล้วร้านนู้นใครเป็นพ่อครัว
เจปิกทำเอง
อ๋อเหรอเออเลิศ
ไม่จ้างแม่ครัวมีแต่เด็กเสิร์ฟอย่างเดียว
จ้างเด็กมาดูแลข้างนอกเฉย
อืม
ให้แม่เป็นแคชเชียร์
ในครัวมันทำเอง
อืมแล้วก็ดูตรงนู้นธุรกิจเลิศนะ
สิ่งที่อร่อยที่สุดก็คือ
เพราะว่านางเคยเป็นพ่อครัวเก่า
ธุรกิจครอบครัว
นางก็เลยไม่ไม่เอาไม่เอาใคร
อืม
จิ้มน้ำพริกนิดนึง
เนี่ยแหละพวกขี้เมาเนี่ยมันจะทำกับข้าวอร่อย
ที่สุด
จริง จริงๆนะพวกแบบพวกขี้เมาเนี่ยจะทำกับข้าวอร่อย
โดยเฉพาะแฮม แฮมเป็นยังไงนั้น
เราก็ขี้เมาเว้ยแต่เราทำไม่อร่อย
เราจะบอกว่าแฮมที่เมา เรากินอย่างนี้
เออเราเป็นแบบ
ดื่มอย่างเดียว
แผนกชิม
มาแล้วตำบักหุ่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สีนัวมาก
เอออันเนี้ยน่ากินน่ากินมาก
กินข้าวค่ะทุกคนกินข้าว ไม่บอกพวกเรานี่แหละ
ข้าวเยอะๆนะ
บอกพวกเราแค่นี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ข้าวเยอะแต่เราคุยน้อย
ไม่ได้ชอบอย่างนั้นนะแต่แบบ
มึงอย่าเรียกเยอะขนาดนั้นดิ
เออพูดเก้าคนแค่นี้เราคนอื่นไม่เกี่ยว
อ่ะปิดแต่ไฟนี้มันคือเปิด
เรียกเฉพาะคนในทีม
นั่นแหละ
โอเค
ล็อกมัน
น้ำพริกกะปิอร่อยมาก
ไปแล้วขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะบ๊ายบาย
บุญแมน
แต่เป็นพิธีนี่แหละว่าเห็นมันตีกระทะ
หน้ายิ่งไม่ดีอยู่
นะ
ไม่น่าอยู่ตรงนี้ดีกว่ามันน่ากลัวไปอยู่กับแดงดีกว่า
น้ำมันเริ่มฮ้อนแล้ว
มันจังหวะทอดแหละ
นี่
แตงเบฟ
ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทอดปลาทูสู่กิน
ทอด
กล่องพี่พ่อไอ้ขาวกล่องไอ้แม่นเหลือง
อีบนเหลืองจังได้ไอโฟนสิบเอ็ดเนาะ
อ่ะแล้วบอกว่าใช้ ไอโฟนยี่สิบแล้ว
ไอโฟนยี่สิบขายทิ้งไปแล้ว อ่า
ดูดิ
มันอาจจะเป็นเพราะไฟ
ไม่ดูดิ
ฟิล์มฟิล์มเย้ยปลาทูกับกรอบปลาทูกับกรอบ
เอาละครับท่านผู้ชม
อ่า
เอ อน้ำมันกระเด็นแน่ๆเลยเราให้คนอื่นเป็นเกาะกำบังไว้แบบนี้นะ
มาทาน มาทานได้ไหมนี่ ทอดลงไปเลยน้ำมันถ่วมๆ
โอ้ถอดสี่ตัวเลยวันนี้ ห้าตัว
เอ
อืมหาตัว
อ
ยึดกระทะเบิดกันบ่ติด ไฟแห้งบ่ติดหรอก น้ำมันถ่วม การทอดปลาทูนี่อย่าไปพลิกดู
ยังไง
จังได
มันเมื่อย เอะ
โจ
ปลาทูปลาทูปลาทูทอดปลาทูกัน
นี่นะคะมีแต่อินฟูช่วงนี้มีแต่ influ นะคะทุกคนเออ
อินเสิ ร์ตอินเสิร์ตได้ทอดปลาทูกัน มื้อนี้เขากับมีหลากหลายเมนูซะเหลือเกิน กับบักฮุงทอดปลาทู คั่วไก่บ้าน โอ้ยนั่ง
เออนั่งซะเอา
นั่งจากมันปวดขา
อยากกินปลาทูแล้ว
ทอดมันหอมหอม
หอมหอมพาไปดูที่ยายอ้อมบ้างดีกว่าว่ายายอ้อมทำอะไรอยู่ยายอ้อมสับมะละกอ
มันเหนียวไหมพี่
ไม่เป็นไรหรอกอร่อยเหมือนเดิม
คิดว่าคิดว่า
วันนี้มีน้ำพริกกะปิมีปลาอะไรนะไข่เจียวแล้วก็มียำจากร้านอะไรนะร้านอะไรนะร้านอะไรนะ
ครับเต็งเบส คิดว่าคิดว่าอีพีนี่ได้ร้อยล้านวิว
ร้านปลายำปลา
ยำปลาล่าเออมียำปลาล่า
ป่ะ เป็นยัง ผมมีคนเบิ่ง
ขออนุญาตนั่ง
เชิญ โมคนละหนึ่งค่ะขอบคุณค่
เฮ้ยเกี่ยวผ่า
เด็ก
ขอบคุณครับขอบ
ะ ใส่กระเป๋าก่อนนะ ขอบคุณครับ
กด subscribe กดไลค์กดแชร์
มันมันมันมา
มานะขอบคุณนะเออ
เออเหมือนเหมือน
เอา อันนี้ทำอะไรอ่ะ น้ำจิ้มเหรอ โอ้โห
นี่สิมาตำเครื่องก่อนนะครับ
เครื่องทำอะไรอ่ะ
ขัวไก่ครับ
เครื่องทำอะไร
หรือเปล่า พอแล้ว ขอลอย
มันมีแก๊สปะ
เออ
อ๋อมีอยู่
อันนี้มีอะไรมั่ง
มีแก๊สอยู่
ใส่ลงไป
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งหอมแดงกระเทียม
จึ๊บ อ๋อมันเป็นไก่บ้านเหรอ
ก็นี้ไม่ใช่เหรอพี่มันไม่ช่วงติดปะ พี่
ไอ้มันก็บ่ติดอ่ะ
ใส่บ่เป็นหวา
ปลาทูไอ้นี่ปะปลาทูอมน้ำมันสรุป อันนี้ก็แก๊สก็มีปัญหากันนิดหน่อยนะคะ แดงดูให้แน่เออมาแล้ว
เย้
เย้
มาตรฐาน เออ
มาตรฐานปลาทู
นี่ดูนี่เนี้ยมันจะได้กินนะ แต่นี่ก็ที่กรอบแล้วล่ะ กรอบจนไม่
ไม่จ้าปลาทู ปลาทูของผม
จำให้ ไปล่างหม้อ ล่างหม้อ ไปเน้นไปกับผม
เวลาหน้าเวทีจะเอาของมาให้ดูคิวยะดูคิวงานนิดนึงด้วยนะคะ ให้ดูคิวงานที่ถ้าวันไหนเราแบบว่าค้างต่างจังหวัดแล้วอุ๊ยหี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 โอ
เฮ้ยน่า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 
้ ค้างต่างจังหวัดหลาย ๆ วันก็ เอาเสบียงมาส่งได้เลย
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
ช่วยบุญแมนช่วยบุญแมนเดี๋ยว
อะไร เจ้าไหม
เย่เย่ เย่เย่ทำอะไร
คือไงเนี่ย
ลวกขาลาย
ไอ้ลวกขาลายเหรอ ลวก
เวยมีดแม่
กี่โคกเนี่ยฮะ
นู่น เออ
ลอง
ผู้หญิง ผู้หญิงไปบอกเนมเลย ผู้หญิงนั่งกิน ผู้ชายเข้าครัวค่ะ ถูกต้องที่สุด อนาคตสบายแน่ ผู้หญิงแน่นอนอยู่แล้ว เห็นปะแฮ่เป๊ะ
หนาวอ่ะปี
อืม เป็นไดบ่ย่านเมียมีดเขา
หน้าคนบ่ย่านเมีย
ครับเตง คิวได้แล้วหนึ่งชุด
นี่เสร็จแล้ว
คนบ่ย่าน
หรือ
ไอ้ที่
เมีย
จะใส่ไปทีเดียวพร้อมกันบ่
ขัวได้บ่น่ะ
ได้เลย
ถ้าใส่ทีเดียวพร้อมกันก็รอชุดนี้
เดี๋ยวปลาทูก็จะสุกแล้วเตงเบฟได้เลย เอากระทะไปเลย
โอ้ เนี่ยอ่ะตักออก
สับมะละกอไว้แล้ว เดี๋ยวจะทำส้มตำนะคะ นี่จะถ่ายฝั่งไหนก่อนดีเหรอโอ้เดี๋ยว
กินมือเดียวเองเหรอใช่แล้วก็น้อยด้วย น้อยด้วย
เขามีเหล่าบ่เนี่ย
ต้องใส่เหล้าด้วยเหรอคั่วไก่
ใจ มีบ่
ป้ายล้างครกตำส้มตำ
มีมีเหล่าบ่ เหล่า เออ
มีแก่ บ่มีแก่เนี่ย
อืม
ไม่บอกว่าเรื่อง
ป้าใช้น้ำดื่มล้างไปเลยเนาะ
เมื่อกี้ถามว่าชื่อกูเหรอ
เพราะว่าเราขี้เกียจเดินไม่ใช่หรอ
เหรอ
อ๋อไม่ได้เอาไปล้างเอาไป อ๋อเอาไปใส่ในนู้นได้อีกรอบนึง ล้างครกแล้วก็เอาไปเทใส่ในหม้อตรงนั้น
ถูกต้อง
อยากจบกระดูก
หัวหน้าไปเลย
ไม่รู้ ไม่ยอมออกมาหัวหน้าติดเกมอยู่
เอาใครจะตำส้มต
เดี๋ยวอ้อมจะส้มตามมาม้าคนดีไปไหนละ เดี๋ยวจะตามส้มตำจ้า
ำบ่ย่านเมียมีดเขา
หน้าคนบ่ย่านเมีย
ได้แล้วหนึ่งชุด
เสร็จแล้ว
คนบ่ย่านเมีย
ไอ้ที่ขวได้บ่
เดียวพร้อมกันบ่
ได้เลย
เดี๋ยวปลาทูก็จะสุกแล้วเต็งเบฟได้เลย เอากระทะไปเลย สับมะละกอไว้แล้ว เดี๋ยวจะทำส้มตำนะคะ นี่จะถ่ายฝั่งไหนก่อนดีเหรอโอ้เดี๋ยว
กินมือเดียวเองเหรอใช่แล้วก็น้อยด้วย น้อยด้วย
เขามีเหล่าบ่เนี่ย
ต้องใส่เหล้าด้วยเหรอคั่วไก่
ใจ มีบ่
ป้ายล้างครกตำส้มตำ
มีมีเหล่าบ่ เหล่า เออ
มีแก่เนี่ยบ่มีแก่เนี่ย
อืม
ไม่บอกว่าเรื่อง
ป้าใช้น้ำดื่มล้างไปเลยเนาะ
เมื่อกี้ถามว่าชื่อกูเหรอ
เพราะว่าเราขี้เกียจเดินไม่ใช่หรอ
เหรอ
อ๋อไม่ได้เอาไปล้างเอาไป อ๋อเอาไปใส่ในนู้นได้อีกรอบนึง ล้างครกแล้วก็เอาไปเทใส่ในหม้อตรงนั้น สับมะละกอไว้แล้ว เดี๋ยวจะทำส้มตำนะคะ นี่จะถ่ายฝั่งไหนก่อนดีเหรอโอ้เหนียว
กินน้อยเดียวเองเหรอใช่แล้วก็น้อยด้วย น้อยด้วย
เขามีเหล่าบ่เนี่ย
ต้องใส่เหล้าด้วยเหรอคั่วไก่
ใจ มีบ่
ป้ายล้างครกตำส้มตำ
มีมีเหล่าบ่ เหล่า เออ
มีแก่ บ่มีแก่เนี่ย
อืม
ไม่บอกแล้วเรื่อง
ป้าใช้น้ำดื่มล้างไปเลยเนาะ
เมื่อกี้ถามว่าชื่อกูเหรอ
เพราะว่าเราขี้เกียจเดินไม่ใช่หรอ
บ่
อ๋อไม่ได้เอาไปล้างเอาเป็นอ๋ออ๋อไปใส่ในนู้นได้อีกรอบนึง ล้างครกแล้วก็เอาไปเทใส่ในหม้อตรงนั้น
ถูกต้อง
อยากจบสะดวก
หัวหน้าไปเลย
ไม่รู้ ไม่ยอมออกมาหัวหน้าติดเกมอยู่
เอาใครจะตำส้มต
เดี๋ยวอ้อมจะส้มตำมาม้าคนดีไปไหนละ เดี๋ยวจะตำส้มตำจ้า
ปลาทูมาทั้งฟาร์ม
ล้วนอันนี้
มาทั้งโบ
อะไร
ไอ้บ่แม่นนั่น
เย่เสร็จแล้วน้ำพริกปลาทูของเราแล้วก็ไข่เจียวแล้วก็ผักลวกแล้วก็มียำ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 ด้วยยำมียำมี ชอบที่สุดเลยคือปลาทูกับน้ำพริกกะปิน่ะ ยั่ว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 
คั่วไก่ดิพี่พลอย
คั่วไก่ของคั่วหน่อย
ของทาง
ของทางภาคอะไรภาค
พ่อบ้านพ่อบ้านทางพ่อบ้านฝั่งขอนแก่น
พ่อบ้านฝั่งขอนแก่น
ทางพ่อบ้านฝั่งขอนแก่นนำเสนอ เมนูคั่วไก่
ทำไมถึงว่าเรียกเป็นคั่วไก่แล้วทำไมคั่วไก่ต้องใส่พริกแกงด้วยทำไมต้องต้องทำเครื่องเครื่องแกง
ใช่
ำคั่วอีสาน
คั่วอีสาน
ถ้าภาคใต้ก็เป็นแบบว่าผัดพริกแกงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนกันพี่
ใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่า
พริกแกงจะคนละตัว
แต่ว่าอันนี้เขาไม่ใส่ขมิ้นป่ะภาคใต้จะใส่ขมิ้นไหม
ภาคใต้ใส่ขมิ้น
ใช่ไหม
ทางอีสานจะไม่ไม่ขมิ้น
แต่เครื่องใกล้เคียงตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
ตัวยังไง
เฮ้ย
แมงตับเต่า
แมงเตาโอ้ คือว่ายัง
ไม่ตำแล้วพี่อ้อมตำส้มตำได้เลยจ้ะ อืมเหมือนไก่ใต้ปะไม่เหมือนไก่ใต้น้ำเหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันไหม
เหมือนกันแต่เราไม่ได้เอาไปใส่ใส่หม้อหนึ่งแล้วก็น้ำค้าง เราคั่วเลย
อันนี้เราคั่วเลย
สีแดงนี่มันกำลังจะห้างเนาะ
สีแดงไปแล้ว
สีแดงขีดแล้ว
สีแดง ลาโลกซะแล้ว
เก็บเงินซื้อใหม่ก่อน
หืม ไปบ้าน
อะไร
เนี่ยน้องไลท์
บากฮู
เนี่ยน้องไลท์
บากฮู
สวนเลย
ยายออมสิตำบากฮูนะ
พี่อ้อมกำลัง
บากฮู
ตำหงแล้วเตรียมเครื่องแล้ว
เออเตรียมเครื่องแล้ว
พี่เบฟกินข้าวยัง โอ้ยขาปากเลย
ไม่กินข้าวเลย
ไหนมีเมนูอะไรบ้างอะโต๊ะเนี้ยโต๊ะเนี้ยมีเมนูอะไรบ้างเนี่ย
เลยค่ะ
โอ้น่ากินทั้งนั้นเลย
ชาวเรา
ขี้หมอ
ตำซั่วตำมั่วตำแตง
ยำเอยกุ้งชงกุ้งแช่เอยยำหอยนางรมเอย
เอ้ยพริกกะปิพริกกะปิ
ง่วงนอนแล้วนะ คั่วไก่บ้านเสร็จแล้ว แล้วก็เอาไปไหนแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ เนื้อหมูลวก
หมูรวนหมูรวน
หมูรวน ใครมันจะไปผอมแล้วเว้ยทำกับข้าวกินกันเองแบบนี้มันอร่อยแล้วเว้ย มันก็กินได้เยอะแล้วเว้ย
ตั้งแผงดีกว่า
โอเคครับ
เพิ่งทำเมื่อวานหน่อยอ่ะ
กินเสร็จก็เคลียร์ครัวจ้า ไปล้างจาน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  ที่ล้างจานของเรา จึ๊บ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 